มันมายุ่งกับหนูอีกแล้ว
อ๋อยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ยิงเลยปู่ยิงเลยไม่กล้า
อ๋อมายุ่งกับหนูอีกแล้ว อ้าวมะลิยังไม่มีเก้าอี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะเก้าอี้มะลิลูก
ไปไหนลูก
อ่ะ
โอ้โหยิงเตรียมมาแล้วพ่อ เตรียมแล้ว ยิงแล้วพ่อพ่อดูมันดูมัน
เก้าอี้มะลินะ
ยิง
โอ้
ยิง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะดีดเดี๋ยวโดนหน้าตัวเอง
เอง เอง
ยิงอ่ะยิงยิงยิงเข้าหาตัวเองด้วย
ไหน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 ปู่ยิงให้
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อเขาเจอตัวไอ้นั่นเหรอ
มัน อยู่ตรงนั้น
เออเดี๋ยวมันมาเมื่อไหร่ปู่ยิงให้
อย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมันลูก
เออเออ
เดี๋ยวมันมาก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะ
เออเก็บไว้ก่อนลูกมากินข้าวก่อนเลย ล้างมือด้วยลูกล้างมือด้วย
มามาเลยลูกมาเลยมาเลย
มีถนนเข้าไป
ไม่ใช่เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนยัง
อืมตรงไหน
นั้นตรงต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาไหม
อ้ำอ้ำอ้ำ กินข้าวลูกอย่าไปแกล้งมันนะ นั่งนั่งล้างมือเนอะลูก
อันนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ยุ่งอยู่
อะไรลูก
อะไรนะ
ยุ่งอยู่
ยุ่งอยู่ด้วยโอ้ยุ่ง
ยุ่งอยู่
อื้อหือ
อยู่
ยุ่งอยู่
ไปไหนนะ
มานี่ลูกเดี๋ยวตกน้ำลูก มันไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอา
อืมเร็ว มากินข้าวก่อนเร็ว